เข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับถ้าพูดถึงการเมืองต้องเรื่องนี้เลยร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาตินะครับและด้วยความเคารพในการติดตามข่าวการเมืองระยะสัปดาห์นี้นั้นนะครับอาจจะต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้านะ
อืม
ผมอยากจะให้สังคมอยากจะให้คุณฟังคุณผู้ชมเนี่ย หันไปโฟกัสที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปท พักเรื่องกรทของอาจารย์มีชัยไว้สักครู่
อ่า พักไว้ก่อน มาดูอีกประเด็นหนึ่ง
ทิ้งสักอาทิตย์หนึ่งย้อนกลับไปที่กรทก็ยังไม่สาย
ค่ะ
ก็ยังไม่เชยก็ยังไม่เอา
เพราะเขายังทำงานกันอยู่ อืม
แต่ว่าเฉพาะหน้าร้อนเลยก็คือสปทสภาขับเคลื่อน วันจันทร์สปทประชุมทำความเห็นเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
มติเสนอให้อาจารย์มีชัยแยกเรื่องการปฏิรูปออกจากบทเฉพาะกาล
อืม
มาเขียนเป็นหมวดของมันเลยว่ากันด้วยเรื่องหมวดปฏิรูป เป็นหมวดต่างหากเฉพาะเลยให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับมัน
ค่ะ
มันมีนัยยะนะ
ใช่ค่ะ พอแยกออกมาชัดเจน
วันอังคารเมื่อวานประชุมอีกสปท
อืม สปท
มีมติ เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติด้วยเสียงท่วมท้นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ต่อหกเสียงงดออกเสียงสี่แปลว่าอะไร
เห็นชอบ ค่ะ อืม
สังเกตเสียงที่ท่วมท้นนะ
ค่ะ
ร่างพรบยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยเรื่องของการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบห้าคนมาทำยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศไทยยาวเลยยี่สิบปี
ใช่ค่ะ เป็นแผนระยะยาวมาก
ขณะเดียวกันถัดลงมาก็จะมีคณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบเก้าคน
ก็มี ค่ะ
ทำหน้าที่กำกับดูแลให้มีการ ขับเคลื่อนประเทศ
Action
ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ
ถูกไหม
ก็มีฝ่ายรับรับจากนโยบายมาดำเนินการค่ะ
ถูกไหมถูกไหม
ยี่สิบห้ากับยี่สิบเก้า
เขาจะทำยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเป็นยุทธศาสตร์ชาติเป็นทิศทางการปฏิรูปประเทศไทยยี่สิบปีข้างหน้า
วางแผน
ที่ทุกกลไกอำนาจในสังคมไทยจะต้องปฏิบัติตาม
ก็คือรัฐบาลชุดไหนมาต้องเดินตามแผนนี้ชัดเจนภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าที่กำหนดไว้
ถูกต้องรัฐสภาด้วย
ใช่ค่ะ ถือเป็นหลักปฏิบัติ
ทุกหน่วยงานของรัฐด้วย
ใช่ค่ะ เป็นคัมภีร์
ต้องยึดเอายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมาขับเคลื่อน
ให้เดิน ต้องเดินตามนี้แหละที่เขียนไว้
ถ้าไม่ขับเคลื่อนก็จะมีคณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์ชาติคอยกำกับดูแลไม่ขับเคลื่อน
จี้ให้กับเพื่อน
เช็คบิล
อืม
เช็คบิล
ค่ะ
ถ้าส่อทุจริตคือทำให้รัฐเสียหายหรืออะไรก็แล้วแต่
โยนไปปปช
สามารถโยนไปปปชได้ด้วย
จัดการเด็ดขาดได้นะคะ
อืมน่าสนใจนะ
ถือว่าวางวางทั้งกรอบแนวทางแล้วก็การดำเนินการไว้ด้วย
เขาว่ากันว่าไอ้ร่างพรบยุทธศาสตร์ชาติซึ่งจะมีการตั้งกรรมการยุทธศาสตร์ชาติกรรมการบริหารยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันแปลงร่างมาจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการปฏิรูปและปรองดองแห่งชาติคปปของอาจารย์บวรศักดิ์มันฟื้นคืนชีพ
ใช่หรือไม่
จริงหรือไม่
ต้องไปตรวจสอบกับคุณกษิต ภิรมย์นะคะ สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเลยนะคะ
ในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณกษิตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณกษิตครับเมื่อวานเนี่ยตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะฮะมติสปท รับผ่านเห็นชอบร่างพรบยุทธศาสตร์ด้วยเสียงที่ท่วมท้นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ต่อหกงดออกเสียงสี่นะฮะ
ครับ
หกเสียงนั้นเป็นใครเข้าใจว่าหนึ่งในหกน่าจะเป็นคุณกษิตนะ
ฮะผมก็ค้านมาตลอดนะฮะ
อืม
ครับครับหก
แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ได้ได้อภิปรายในสปทมาตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ว่าภารกิจของสปทคือการปฏิรูปประเทศ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ใช้โอกาสนี้และองค์กรนี้
อืม ครับ
มาเพื่อปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่ ก็เป็นการขยายอำนาจของระบบราชการแล้วก็เป็นการเพิ่มการกระจุกตัว
ครับ อืม ครับ ครับ
ของอำนาจซึ่งผมคิดว่านี้ผิดกับวัตถุประสงค์ของ
ครับครับ ครับ
ของของของสปทฮะ
ครับ
ตั้งแต่แรกอืม
โอเคทีนี้ผมย้อนนิดนึงในหกเสียงนั้นจะเป็นน่าจะเป็นตัวแทนพรรคการเมืองที่เข้าไปอยู่ในสปทใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่ทราบฮะแต่ว่าที่ได้ร่วมอภิปรายมาก็ก็ตอนที่อภิปรายมีพวกที่จากฝ่ายการเมืองสองสามคนก็พูดไปในทำนองไม่ค่อยจะเห็นพ้อง
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ส่วนผมก็พูดชัดถ้อยชัดนะฮะว่าไม่ไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็นด้วย
ด้วย
ครับ
อืม
แต่ตกใจแต่ตกใจที่เขาชนะด้วยเสียงท่วมท้นนะตั้งร้อยหก
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ตกใจฮะมันก็เป็นมาอย่างนี้ฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เสนอเข้ามาที่สปทในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจากกรรมาธิการต่างๆก็มันก็จะสรุปมาว่าหรือว่ายุติมาว่าเป็นมีเสนอร่างพรบ
หกสิบสี่ ห้า อ่าอ่าครับ
แล้วก็มาตั้งอะไรฮะหน่วยงานขยายหน่วยงาน
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของระบบราชการทั้งนั้นเองซึ่งผมเห็นว่า
ครับ ครับ
มันผิดวัตถุประสงค์แล้วก็
โอเคโอเค
การ
ครับไอ้ทีนี้ทีนี้อยากให้คุณกษิตขยายอย่างเป็นรูปธรรมหลากหลายกลุ่มได้เข้าใจแล้วก็ตามทันนิดหนึ่งที่บอกว่าการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติการตั้งคณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์ชาติมีอำนาจในการทำยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนั้นเป็นการตั้งองค์กรใหม่เป็นการขยายอำนาจข้าราชการมันเป็นอย่างไรครับ
ก็เพราะว่าขณะนี้เรามีองค์กรที่ทำเรื่องยุทธศาสตร์อยู่แล้วนะฮะ
ครับครับ
อืม
หรือว่าเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ทั้งโดยทางตรงทางอ้อมเนี่ยในระบบราชการ
ครับ
ก็มีอยู่สี่หน่วยงานด้วยกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่หนึ่งคือสภาความมั่นคง
ครับ
ซึ่งตัวคณะกรรมการสภาความมั่นคงก็มีนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีกสี่ห้ากระทรวง
ครับ ครับ
ทางด้านความมั่นคงทางด้านคลังมหาดไทยแล้วก็กระทรวงต่างประเทศแล้วก็แม่ทัพนายกอง
ครับ ครับ
นี่มีอยู่แล้ว แล้วก็ทำเรื่องยุทธศาสตร์ของชาติมาโดยตลอด
อืม ครับ
อันที่สองคือเราก็มีสภากลาโหม
ครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องทำยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับการป้องกันประเทศ
ครับ
ส่วนอันที่สามเราก็มีสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่ดูแลเรื่องของแผนห้าปี
ครับ
ของเรื่องเศรษฐกิจและก็สังคมของชาติ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่สี่ก็มีสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาสังคมที่รัฐบาลสมัยท่านอนันต์ปัญญารชุนได้ตั้งขึ้นมา
ครับ ครับ
อืม
ก็มีสี่อันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมาถามว่าสี่สี่หน่วยงานเนี่ยมันมีความบกพร่องอะไร
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็อยากจะยุบรวมหรือไม่หรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องพูดซะให้ชัดซะก่อนนี่มามาตั้งเป็นองค์กรที่ห้า
ครับ ครับ
คือสำนักงานอะไรคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
แล้วมันก็ประกอบด้วยข้าราชการประจำทั้งนั้น
อืม
ครับ
การจะมีตำแหน่งเจอคนเดียวก็คือนายกรัฐมนตรี
ครับ
และคณะกรรมการนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบ
ครับ
การดำเนินการของรัฐสภา
ครับ
ของรัฐบาลในอนาคตที่มาจากการเลือกตั้งคราวนี้จะตรวจสอบได้ยังไงในเมื่อตัวนายกรัฐมนตรีก็นั่งอยู่ในคณะกรรมการนี้
ครับ
มันก็เหมือนกับเป็นอะไรผลประโยชน์ทับซ้อนเป็น conflict of interest
ครับ
อืม
ถูกไหมขณะที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วผมก็เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลมีเสียงข้างมากในสภาแล้วผมมานั่งในคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อจะมาตรวจสอบตัวเองได้ยังไงมันไม่มันไม่
ใช่ใช่ใช่
logic มันไม่เป็นตรรกะ
และที่สำคัญที่สุดโครงสร้างของกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยจะมาจากภาคข้าราชการเสียเป็นส่วนใหญ่
ก็แน่นอนครับก็เข้าไปดูฮะมันก็ไม่ใช่ไม่พ้นข้าราชการเมื่อวานผม
มันก็มันก็เป็นการขยายอำนาจข้าราชการ
แน่นอนครับเพราะว่าผมเมื่อวานผมก็ได้
กลายเป็นข้าราชการมานั่งทำยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเลยนะรัฐบาลชุดไหนมาสภาไหนมาก็จะต้องอยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
ครับผมฮะฮะ ถ้ามาได้อยู่นี้มันก็เหมือนเป็นคอปปของคุณบวรศักดิ์ไกลๆอ่ะนะฮะ
อืม
มันจะเรียกมันก็คือเมาเซตุงบอกว่าแมวมันจะสีอะไรก็ได้ตราบใดมันทำงาน
อืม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 
อืม
คราวนี้มันจะเป็นแมวของคุณบวรศักดิ์หรือแมวของคุณมีชัยหรือแมวของคอปทมันก็ออกไปในลักษณะเหมือนกันมันจะมีองค์กรที่เป็นข้าราชการ
อืม
อืม
นะฮะที่จะมีอำนาจเหนือ
อืมอืม อืม
ปวงชนชาวไทยที่เขาต้องมีส่วนร่วม
ครับ ครับ
แล้วก็อันที่สองเขามีตัวแทนเขาในรัฐสภาแล้วก็คณะรัฐบาล
ครับ อืมชัดเจนนะฮะผมชอบจังตั้งองค์กรใหม่ขยายอำนาจข้าราชการ
ครับนั่นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะส่วนอันที่สองคือแผนที่ตอนนี้รัฐบาลคสชกำลังยกร่างอยู่มีคณะทำงานเข้าปัจจัยไว้ยี่สิบกว่าคน
อือหือ
ตั้งมาเมื่อเมื่อมิถุนายนปีที่แล้วนี่ก็ได้ทราบจากเมื่อวานนี้ในที่ประชุมสปทว่ามันใกล้จะแล้วเสร็จ
ครับ
ก็หมายความว่าแผนยุทธศาสตร์ยี่สิบปีเนี่ย เป็นเรื่องของข้าราชการประจำโดยคำสั่งของพลเอกประยุทธ์
ครับ
แต่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย
ครับ ครับ
อืม
จะบอกว่าไปเชิญประชาชนมาเลยมันวงแคบฮะ
อืม
มันต้องมีแล้วก็พวกท้องถิ่นว่ายังไงอบตอบจ
ครับ
เทศมนตรีซึ่งเขาก็เป็นตัวแทนประชาชน
ครับ ครับ
ค่ะ
พรรคการเมืองตอนนี้ก็ถูกกันไปนอกเวทีก็ไม่ได้มีซุ้มมีเสียง
ครับ ครับ
มันก็ไม่มีการส่วนร่วมอย่างจริง
ครับ
อืม
นะนั่นประเด็นที่หนึ่งอันที่สอง จะมีแผนยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะไปเดาการได้ไงว่าบริบทของสังคมไทยและของโลกมันมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงในยี่สิบปีข้างหน้าใครจะเพ้อฝันได้ฮะ
ครับ ครับ ครับ
อืม ค่ะ
และอีกอันหนึ่งคือว่าจะมียุทธศาสตร์หรือไม่เนี่ย มันต้องถามว่าแล้วคุณประยุทธ์เอง
ครับ
คสชเองครม
ครับ
มีวิสัยทัศน์อะไรที่มี target มีเป้าอะไรที่จะนำพาประเทศไทยไปยี่สิบปีข้างหน้า
ครับ ครับ
อืม
และเมื่อคุณคุณประยุทธ์กับกรรมการยกร่างขณะนี้เนี่ยมีวิสัยทัศน์แล้ว
ครับ
แล้วประชาชนเข้ามาทุกได้ไหม
ครับ
ว่าจะนำพาประเทศไปที่ไหน
อืม
ครับ
นะฮะเมื่อวานผมก็ได้พูดในที่ประชุมสปท
อืมอืมอืม ครับ
ผมก็บอกว่ารัฐบาลหลายสิบประเทศเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างเช่นนะเนเธอร์แลนด์เขาบอกเขาอยากอยากเป็นเลิศในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วก็ทางด้าน
ครับ
ทางด้านเทคโนโลยีอาหาร แล้วก็จะมียุทธศาสตร์เพื่อจะไปสู่เป้าหมายอันนั้น
ครับ ครับ
แต่ว่ารัฐบาลเขาพรรคการเมืองเขาเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์
อืมครับ
แต่นี่เราจะเขียนยุทธศาสตร์ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้บอกกับประชาชนว่า
ครับ
ว่าอีกยี่สิบปีสิบห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันเป็นอะไรฮะ
ครับ
เป็นเมืองน้ำหนึ่งเป็นเพชรเม็ดงามของโลกหรือจะเป็นอะไร
ครับครับครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
มันก็ต้องมีวิสัยทัศน์มาบอกกับประชาชนแล้วให้มาถกกันซะก่อนแล้วถึงจะไปเขียนไอ้อะไรฮะแผน
อืมอืม
ค่ะ
ยุทธศาสตร์
อืม โอเค
อืม
แต่นี่มันอะไรฮะหัวมังกุฎท้ายมังกรมันเอา
ครับ
อา
หางขึ้นมาก่อนคือมาเขียนยุทธศาสตร์โดยที่ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีเป้าหมายของชาติ
โอเค ครับ ครับ
ไม่มีส่วนร่วมอืม
ห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปี
อืมอืมหืมอืมหืมเอาละครับ
ค่ะ โอ้โฮ
ก็ชัดเจนนะฮะ ต้องกราบขอบพระ
ชัดเจนนะครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณกสิทธิ์ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
ครบถ้วนจริงๆ
ครบจริงๆค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณกษิต ภิรมย์นะคะ ครบถ้วนในทุกมิติ
เวลามันน้อยจริงๆ
ค่ะ
พักสักครู่
อืม